เฮ้ย cutscene ไม่มีอะไร
三番两次试你，
ทดสอบเจ้าหลายครั้งครั้งแล้วครั้งเล่าก็ยังโง่หลงเชื่ออยู่ดี
竟都是不分好歹的愚善。哼哼。
ฮะ ตัวอะไรอ่ะ
大哥也有看走眼的时候，
พี่ใหญ่เอง ก็เคยมองคนพลาดมาแล้ว
小小伎俩便能轻松骗来，
ลูกไม้ตื้นๆแค่นี้ ก็หลอกเจ้าได้
你根本做不成天命人，
เจ้าไม่มีทางเป็นผู้รับลิขิตสวรรค์เด็ดขาด ข้าจะช่วยให้เจ้าจบชีวิตอันน่าสมเพชของเจ้าเสียเฮ้ยเหมือนนาจาเลย
还是自动极乐吧。
โอ้ เฮ้ยมันล้มอยู่ โอ้ โอ้ย นี่
而不至。
ดีงามแต่ไร้ปัญญา กล้าหาญไร้เล่ห์เหลี่ยม โอ้ยโห คนโง่ฉันนั้น โอ้ย มาอีกไหม โอ้ เหมือนล่อมาทาดอเลยว่ะ เฮ้ย โอ้โห โอ้ยโอ้โห เออ เออ อืมอืม โอ้ยทำไม โอ้ ป้า น้อยอ่ะ อุ้ยมันตีไม่เข้าว่ะ โอ้ย ตีไม่เข้าแต่ช้าจัง เออ
再添几分火候。
เห็นนั้นก็เพิ่มความร้อนเข้าไปโอ้ย รู้ได้ไงวะ โอ้ย โอ้
不封我之还，难。
โอ้ โอ้ยตายเลย
守旧不变，
ยึดติดกับสิ่งเดิมไม่แปรเปลี่ยนจะก้าวไปข้างหน้าได้เช่นไร เป็นใครวะเนี่ยอย่างกับนาจา มา
若有新招，
นักสู้งอบเขียวโอ้ยลืมอีกแล้ว
管起来。
โอ้ยโดนเต็มดอก เออท่านี้ปัดได้ปัดได้ น่ารำคาญเหมือนกันเว้ย หลังๆใช้ตึงล่างไม่ฟินิชไม่ได้แล้วโอ๊ยโอ้ลืมอีกแล้ว ไม่ล็อกเป้าอ่ะ โอ้เสียจังหวะ โอ้ย
不入流的把戏
อ้าว
还敢再使？
ไวเฮยเฮยยังกล้าใช้อีกเหรอเออใช่ นี่แน่
渐入佳境，再添几分火候。
แปลงร่าง อืม ตีไม่ได้เลยเหมือนกัน โอ้โหโอ้โหอะไรวะโดนเป็นชุด เกลียดช่วงหายตัว อื้อหือ เอ้ย นี่แน่หัวทิ่มไปซะ โอ้ไม่น่าใช้อันนั้นเลยว่ะ ของวิเศษมีขวดเดียว
罢了，大哥交代的事情一了。
ไอ้คนไร้หัวคิด เรื่องที่พี่ใหญ่ทำให้ข้าทำให้สำเร็จพบกันมันนอก จะพบกันอีก เฮ้ย อยู่ๆก็ ย่างงอก โอ้มีแต่แตงโม
哈哈哈哈！
ขำเลย
果然有慧根。
มีความศรัทธาดังที่คาดไว้จริงๆ
放松些，
ผ่อนคลายหน่อยสิ
这里可没有假道场的絮絮叨叨、
ที่นี่ไม่ได้มีเสียงสวดมนต์แล้วก็ เสียง
打打杀杀。
ต่อสู้เช่นนั้นไม่เออ
嗯，好瓜
แตงโมดีสุกแล้ว
熟了。
โอ้โหพละกำลัง
嗯，
อืม
尝尝。
ชิมหรือไม่ ไม่เอาเหรอ กินคนเดียวก็ได้ น่ารักว่ะ
可别瞧不上这瓜，
อย่าดูถูกแตงโมลูกนี้เชียว
当年孙悟空就是用它
ปีนั้นซึ่งหงอคงเคยใช้มันหลอกลูกศิษย์ข้ามาแล้ว
炸了我们小猴。来，
มา เฮ้ยเข้ามาใกล้ๆสิ
近前来。既然寻到这里，
ในเมื่อ
有一样他俩都不会的本事，
หาที่นี่เจอข้าก็จะถ่ายทอดวิชา
我可传授于你。
ที่พวกเขาทำไม่ได้ให้เจ้า
手。
มือมา นี่ นี่แน่ มนต์อักขระห้ามปิดผนึกคาถา และของวิเศษ และการแปลงกายเพื่อเพิ่มพลังโจมตี ต้องเอาชนะศัตรูด้วยศิลปะการต่อสู้เท่านั้น
禁字法，不杀敌，
ของดีเหมือนกัน ห้ามนี้ฆ่าศัตรูไม่ได้
只克己。
แต่หากใช้ควบคุมตัวเอง
妙用何在？你自会明白。
ประโยชน์ของมันคือ สิ่งใดเดี๋ยวเจ้าจะเข้าใจเอง
有位孙悟空的故人来找过我，
มีสหายของซุนหงอคงมาหาข้าบอกว่าต้องการความสงบ
说想清静清静，我便送他去了浮屠塔。
ข้าจึงส่งเขาไปที่เจดีย์พุทธะ
你可曾拜会？
เจ้าเคยไปสักการะหรือไม่
都说你是天命人，
ใครบอกกันว่า
可这命若由了天，
เจ้าคือผู้ลิขิตสวรรค์ แต่หากว่าชะตาขึ้นอยู่กับสวรรค์แล้วไซจะมีความหมายอะไร
还有什么意思？
มาแล้วก็ไป แล้วก็กลายเป็นที่เปล่า